สองมือประนมอัญชลีที่กลาง จิตชั่วชีวิตวันทาผ้าผ่อง ใส อภิวาทเอกองค์พระรัตนตรัยขอพ้องใบพระศาสินแผ่นดิน ธรรม ลูกขอกราบพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์อีกทั้งองค์หลวงปู่สดเช้าจรดค่ำพระผู้ปราบมารมนทินสิ้นฝ่ายดำผู้ทรงธรรมนำชาวโลกพ้นโศกภัยศิษย์สายธรรมนำชนทั้งปวงองค์หลวงพ่อ ผู้สืบทอดได้สอนต่อ วิชาใหญ่ เลื่องลือชื่อวิชาธรรมกายแผ่ขยายไปทั่วโลกและจักรวาลด้วยเคารพพระคุณครู ของลูกศิษย์หลวงพ่อคิดบูชายังกล้าหาญหล่อหลวงปู่ด้วยทองคำยังชำนาญเป็นรูปทองเหมือน